สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องของ Visor Shield ของพวกหมวกกันน็อกอันนี้บอกก่อนของยี่ห้อแบรนด์ดังในไทยเจ้าหนึ่ง ไม่บอกยี่ห้ออะไรแล้วกันอันนี้คือ ชิลของหมวกกันน็อกอันนั้นจังหวะว่า ผมมีเหลืออยู่แล้วก็คงไม่ได้ใช้แล้วหมวกขายไปแล้วนะ ชิลพวกนี้ ส่วนใหญ่จะมีการทำเคลือบวัสดุการเกิดรอยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราผ้าเช็ดเนี่ยถ้ามันไม่มีพวกเคลือบอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเกิดรอยง่ายมากเป็นรอยขนแมวนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้โพลีคาร์บอเนต คือความเหนียวมันจะไม่แตกเพราะลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ตรงลูกตาเราอะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันแตกเวลามันแตกเป็นฟันฉลามเนี่ย ทิ่มตาตาบอดนะครับเพราะฉะนั้นบอกก่อนนะ อันตรายมากๆถ้าใครใส่พวกหมวกกันน็อกที่แบบว่า no name อะเราไม่รู้ว่ามันคือโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่พวกพลาสติก ABS นะครับหรือแม้กระทั่งพวก visor หน้าพวกบังลมอะ <coughs> บังลมของรถมอเตอร์ไซค์อะบางคนซื้อแบบว่าเน้นถูกเอาสวยอะไรเงี้ย พวกนั้นจะเป็นพวกอะคริลิก นะครับอะคริลิกเนี่ยบอกก่อนแต่ก็ปากฉลามนะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาลองคิดภาพเอาหน้าทิ่มเข้าไปบนปากฉลามนะไม่เหลือนะครับ <laughs> จริงๆแต่จริงๆในเมืองนอกมันจะมีพวกอะคริลิกเกรดพิเศษที่แบบเป็นอะคริลิกที่แบบ เหมือนพวกกีฬาฮอกกี้อ่ะ เขาติดอยู่ที่เวทีคนดูอ่ะแล้วนักฮอกกี้แม่งกระแทกกันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไอ้พวกนั้นคือแข็งแรงจริงๆอย่างฮาร์เลย์ที่ผมใช้อยู่อันนั้นอ่ะก็เป็นสเปค ที่ซื้อมาจากนอกเพราะฉะนั้นน่ะเกรดก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับแต่ที่ขายในไทยผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็ฝากให้คิดผมไม่รู้เหมือนกันแต่ละเจ้าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนแต่นี่คือโพลีคาร์บอเนต นะครับแน่ๆบอกเลยอันนี้โพลีคาร์บอเนตแน่ๆโพลีคาร์บอเนตก็คือเนี่ยเรางอเนี่ยมันไม่หัก มันไม่หัก เขาไปเหยียบไปกระแทกไปอะไรมันก็ไม่หักแต่มันงอได้นะครับสุดท้ายมันจะงอความใสเนี่ยมันได้ มันได้ ซึ่งบอกก่อนว่าเนี่ยคือวัสดุเห็นไหมคือถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาก็จะแตกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นเหยียบกระทืบให้ดูว่ามันไม่แตกจริงๆเดี๋ยวดูกันนะ นี่ เหยียบเลย นี่เห็นนะ เห็นนะเห็นนะ นะแล้วก็คืนตัวด้วยนะเหยียบไป มันไม่แตกอ่ะ นะ เนี่ยกระทืบ ไม่แตก กระทืบ ไม่แตกเห็นไหม ถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาปากนี้แตกไปแล้วนะครับ อันนี้คือโพลีคาร์บอเนตนึกภาพเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันไม่แตกครับ แล้วก็เท่าที่ผมเช็คดูนะเนี่ยกระทืบกระทืบไปเนี่ยเป็นรอยไหม ไม่เป็นนะเว้ย <laughs> ไม่เป็นนะ ไม่น่าเชื่อนะ กระทืบกระทืบไปดิ ยังไม่มีรอยนะถือว่าเคลือบแข็งมาดีนะยี่ห้อนี้ ไม่เลวนะเนี่ย ไม่เลวไม่เลวครับ เนี่ยให้เห็นภาพเลยว่ามันไม่แตกจริงๆเนี่ยกระทืบเนี่ยดึงขึ้นมาดิแตกไหม เห็นนะเห็นนะ เนี่ยงอมันถึงนี่นะ ไม่แตกเห็นนะ โคตรแข็งอ่ะ เหนียวมาก ไงเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะซื้อไอ้พวก ชิลแบบติ๊งตองติ๊งตองมาใส่ <laughs> ขอไปใช้คำพูดนั้น อันตรายครับอันตรายเอาสวยงามอย่างเดียวผมว่าไม่ work งั้นใครที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย <coughs> พิจารณาดีๆนะครับว่าได้มาตรฐานมอก.หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมอก.ก็เฉยๆนะ พิจารณาว่าเป็นหมวกกันน็อกแท้หรือเปล่า อย่าซื้อนะพวกของปลอมผมว่ามันเสี่ยงมากนะครับหลายคนอาจจะเคยดูไปแล้วว่าหมวกที่เป็นหมวกปลอมนั้นโดนอะไรกระแทกนิดหน่อยเนี่ยมันไม่ absorb แรงนะมันแตกเลยนะครับ ชีวิต ตายไปก็จบแต่ถ้าพิการมาเนี่ยครับโหค่าใช้จ่ายบานนะไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับบอกก่อนก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ทดสอบไปดูนะครับเห็นจะๆเลยนี่ ทั้งเหยียบทั้งกระทืบแล้วเนี่ยเห็นไหม ยอมรับว่าชิวไม่ค่อยเป็นรอยเลยอ่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ะปกติผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรอยแล้วนะ นี่ไม่เป็นเลย ใช้ได้ใช้ได้ครับเคี้ยวเคิลก็ไม่หักด้วย work ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อมันจะได้ทราบผมมีอัปเดตคลิปวันนี้ไปละสวัสดีครับ